ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมเนาะ
ครับเจ้าของรถ
บั้งไฟขึ้นฐานอยู่นี่เป็นทีมงานเจ้าสัวน้อยครับพี่น้อง
ลอจุฬา สี่หกหนึ่งห้ากรุงเทพขอให้ท่านไปขยับรถด้วย
เอาก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าเจ้าสัวน้อยมื้อนี้สิขึ้นสูงปานใดครับพี่น้องเอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้ก็บั้งไฟอยู่ในฐานเนาะ
ขอให้ท่านไปขยับรถด้วย ขอให้
ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง
จะเป็นสี่สิบสี่สิบเป็นจะเป็นได้ห้าร้อย
อยู่บ้านกระออม ตำบลกระออม อำเภอสำโรงทาบครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่ามื้อนี้เจ้าสัวน้อยสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องตอนนี้กำลังอยู่ในฐานอยู่เนาะกำลังมาตกแต่งครับพี่น้อง เราก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เป็นสนามแรกของปีครับพี่น้องมื้อนี้เป็นสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าเจ้าสัวน้อยมื้อนี้สิบินได้สูงปานใดครับพี่น้องขึ้นดีบ่ เยี่ยงที่ลีบ่ครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่หน้าฐานครับพี่น้อง คนมักบั้งไฟครับ บ่าวเชียงคาน ได้ยินข่าวปุ๊บก็มาเลยล่ะครับพี่น้อง บุญบั้งไฟครับพี่น้อง
มาทำ
มาแล้วก็เลยเฮ็ดคลิปเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง เอาเอาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
ครับเป็นไงเชื่อยังที่เอา
ตอนนี้ก็เจ้าสัวน้อยกำลังตกแต่งบั้งไฟอยู่ในฐานครับพี่น้อง
ที่สองเขียนเจ้าใส
เฮาก็มาลุ้นด้วยกันว่าเจ้าสัวน้อย
เพิ่นน้ำหา กับเบิ่งกันในแม่กัน
สิบินได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้เอา
เห็นว่าพ่อใหญ่เป็นประชาสัมพันธ์กัน
เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
มาว่าเขาบอก
เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมคนมักบั้งไฟเนาะบ่าวเชียงคาน
บ้านดูแลอยู่
ครับพี่น้องเราก็เลยมาเบิ่งบั้งไฟครับพี่น้องเอา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้ลงจากฐานแล้วครับพี่น้องเอาเอาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
รายการเรียบร้อยมาตรงเลยเด้อรายการเรียบร้อยนำตรงด้วย
ตอนนี้ลงจากฐานแล้วครับเจ้าสัวน้อยครับพี่น้องเฮามาเบิ่งด้วยกันว่าสิบินได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม
เพื่อได้ประชาสัมพันธ์พี่น้อง ไฟ ที่จะ
เจ้าสัวน้อยครับพี่น้องครับ เจ้าสัวน้อย บักนี้
ครับขออนุญาต ถ้าพอจุดบังไฟสิไปใส่มืออื่นนะครับเพิ่นถามมานะมาให้ข่าวด้วยมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้อง หาเงินเข้าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโนนคูนนะบ้านบก เบียร์พ่อพง ทำการนะครับ ทำการ แสดงให้ความสุขกับพี่กับน้องนะขอเชิญพี่น้องไป หอมมนัสทาเรือ อ่าประวัติจะเป็นหอมเป็นกระเทียม หลัง เอ แบค เด้อท่านเด้อตลาดหลัง เอ แบค กว้างขวางทำเลดีมองจอดรถหลายนะครับมนัสทาเรือเป็นผู้บริหาร
อ่ะใครอยากได้บัตรไปชมคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงแบบเต็มวงมือแรงครับ มีอยู่บัตรแข็งบัตรการกุศล มารับอ่ะมาขอ ที่ศูนย์จับเวลานะครับ
ลงซาซาความเร็วหลาย เจ้าสัวน้อยจากเมืองกันขอให้ท่านจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป มันมาอีกแล้ว
โอ้ขึ้นคักขึ้นแน่
สุดยอดในการเดินทาง้เจ้าสัวน้อย
โอ ขึ้นบ่มีดิดเลย ขึ้นบ่มีดิดเลย โอ้
ห้ามลุกคืน
สุดยอดแห้งว่ะ
อาจจะมันชายเป็นเกลียว
โอ้
โอ้ตีเส้นเลยงามแม่ง
ขึ้นดีแห้งขึ้นดีแห้ง เอาตัดตัดตัด
ตอนนี้
อย่าไหลเด้
เริ่มต้นเบียร์รองนะครับ
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
จะบอลงบอลไหล
เรียบร้อย
เปิดหัว เอาผู้มาเปิด
มันวับจะได้ตรงหนึ่งนี่
เอา
เอาเปิดเลย
เอา
สิเปิดโอเปิดไว้
เปิด
เปิดแน่ เอาเรียบร้อย
เอา
เอา
เอาเนี่ย
เอา คือบอกว่า
เอาเนี่ย แล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยเสียเวลา
โอ้ย
เราหาเราพักไปนะ
เอาไปยัง
ไป
ผู้สาวออกตัวให้
สามร้อยครับผม อ่ะไปแบ่งกันนะ เออบ่ปฏิหารเนาะเพราะว่ามันกำลังได้หาสิบจากหันลงมาอีกเศร้า ได้เจ็ดสิบนะครับ ประมาณนี้ หกสิบผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศเฮ้ยเออ โอ้ยบ่ได้เลย อ่ะ สองร้อยหกสิบแปด บ่ได้เจ็ดสิบนะครับ